สำหรับไผที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ บางทีเฮาอาจสิกำลังรู้สึกแย่และก็เศร้ากับปัญหาหรืออุปสรรคที่เฮากำลังประสบพบเจออยู่บ่ว่าสิเป็นเรื่องโดนแฟนทิ้ง ถูกแฟนบอกเลิก โดนหักอก หรือถูกไผสักคนทำร้ายทั้งร่างกายและก็จิตใจมา มาดามรู้ว่าสถานการณ์ต่างๆที่เฮากำลังประสบพบเจออยู่ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่แย่และก็ทรมานจิตใจของเฮามากๆ จนบางทีเฮาก็คิดว่าเฮาบ่รู้ว่าสิก้าวข้ามแล้วก็ผ่านมันไปได้จั่งใด เพราะว่าเฮายังคง ฮักและก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาบ่สามารถที่จะลืมเขาได้และมันก็เป็นเรื่องยากที่เฮาจะ สามารถ ก้าวข้ามหรือผ่านมันไปได้ในช่วงระยะเวลา ที่รวดเร็วแล้วก็ให้ ไวที่สุด แต่มาดามอยากสิบอกว่าบ่ว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เฮากำลังประสบพบเจออยู่ มันสิเฮ็ดให้เฮารู้สึกจั่งใดก็ตาม มันก็เป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นของความเศร้าเนาะจ้ะ แต่ถ้าเฮาสามารถก้าวข้ามแล้วก็ผ่านมันไปได้เนี่ยมันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ความเศร้าเหล่านั้นมันเสียหายไป เพราะฉะนั้นแล้วเฮามาเบิ่งว่าช่วงนี้ที่เฮา กำลังประสบพบเจออยู่เนี่ยเฮาอยู่ในช่วงระยะใดแล้วเฮาสิมี วิธีก้าวข้ามหรือผ่านมันไปได้จั่งใดเนาะจ้ะ ช่วงระยะที่หนึ่งก็คือช่วงระยะที่เฮาปฏิเสธแล้วก็บ่ยอมรับความจริง ช่วงนี้เฮาสิรู้สึกแบบว่าช็อกเนาะจ้ะ แล้วก็ทำตัวบ่ถูกเพราะว่ามันบ่ได้ตั้งตัวเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็กับสิ่งที่เฮาได้เจอ มันสิเฮ็ดให้เฮารับความจริงบ่ได้มันบ่จริงเลยที่เขาทิ้งเฮาไปเฮาสิคิดอิหยังประมาณนี้แล้วก็ คิดไปต่างๆนานาว่าเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาคือเก่าแหละคือเทื่อก่อนๆที่เคยทะเลาะเคยแยกกันอยู่เขาก็เดี๋ยวก็คงกลับมาเดี๋ยวก็ได้คุยกัน เรื่องการเลิกราคงสิบ่เกิดขึ้นกับเฮาก็สิ คิดกลับวกวนเวียนอยู่แบบนี้แหละจ้ะนี่ก็คือระยะที่หนึ่งต่อไปก็มาเป็นระยะที่สองก็คือ เฮาสิเริ่มโกรธแล้วก็โทษ กล่าวโทษทั้งกล่าวโทษให้ตัวเองแล้วก็กล่าวโทษให้คนรัก เฮาสิเริ่มคิดว่า เป็นหยังเฮาคือเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้เขาก็คือสิบ่ทิ้งเฮาไปแล้วก็โทษต่างๆนานาว่าเป็นหยังเรื่องแบบนี้คือเกิดขึ้นกับเฮามันคือเป็นแบบนี้แล้วเฮาก็สิแบบว่ารู้สึกแบบว่ากินบ่ได้นอนบ่หลับเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิคิดกลับไปกลับมาวกวน วกเวียนอยู่นั่นแหละ คิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สิรู้สึกโกรธ ไอ้คนรักเฮาว่าเป็นหยังเขาคือทิ้งเฮาไปแบบนี้เขาคือเฮ็ดกับเฮาแบบนี้ต่อมาก็มาถึงช่วงระยะที่สามก็คือ ช่วงระยะที่เฮาสิเริ่มต่อรองเพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆมันเริ่ม ดีขึ้นนะจ๊ะ ตอนนี้เฮาสิเริ่มมีสติแล้ว เริ่มมีสติ เริ่มมองเห็นเหตุผล คิดถึงเหตุผลต่างๆแล้ว เฮาสิอยากกลับไป ให้เหตุการณ์นั้นๆมันดีขึ้นนะจ๊ะ เฮาสิเริ่มโทรหาเขา สิเริ่มพยายามติดต่อหาเขา ของ้อขอคืนดี แล้วเฮาก็สิเริ่มคล้ายๆแบบว่าบ่อยากที่จะสูญเสียเขาไปเนาะจ๊ะ แต่ว่าความรู้สึกของเฮาตอนนี้กับของเขามันอยู่คนละระเบียบกันแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าเฮาง้อขอคืนดี มันบ่เป็นอย่างที่เฮาคิด มันก็สิมาสู่ช่วงระยะที่สี่ก็คือ หมดหวังนะจ๊ะ หมดหวังแล้วก็ท้อแท้ เฮาสิรู้สึกแย่ หมดอิหยัง อาลัยตายอยากนะจ๊ะ บ่อยากเฮ็ดหยังทั้งสิ้น คือชีวิตนี้ฉันแบบบ่มีเธอ ฉันจะอยู่ต่อไปได้จั่งใด รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่า บ่อยากเฮ็ดอิหยังเลย แล้วก็บ่อยากใช้ชีวิตอีกต่อไป หรือแม้กระทั่งว่าอยากคิดที่จะทำร้ายตัวเอง หรือว่าอยากจะฆ่าตัวตายอิหยังแบบนี้เนาะจ๊ะ ถือเป็นระยะที่หนักที่สุด แต่ว่าถ้าเฮาสามารถผ่านพ้นมันไปได้เนาะ ในระยะเนี่ย เฮาก็สิไปสู่ระยะที่ห้า ระยะที่ห้านี่ เฮาสิเข้าสู่ระยะยอมรับความจริง ถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่เฮาได้ประสบพบเจอมา มันก็ยังบ่ได้ดีขึ้น แฟนก็ยังบ่ได้กลับมา เฮาก็ยังคงอยู่คนเดียวต่อไป แต่เฮาก็สิเริ่มมีสติแล้วก็ได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ แล้วก็มองเห็นความจริง ยอมรับความจริงว่า เฮากับเขาได้เลิกกันไปแล้ว เขาบ่สามารถที่จะกลับคืนมาอยู่กับเฮาได้คือเก่าแล้ว แล้วเฮาก็สามารถแบบว่า อยู่กับตัวเอง หรือว่ามีความสุขกับตัวเอง สามารถที่จะสร้างความสุขได้ตัวของเฮาเอง โดยที่บ่ต้องมีเขาก็ได้ เฮาก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวของเฮาเอง นี่แหละจ้ะ ก็คือเป็นระยะที่ห้า ก็คือระยะสุดท้ายแล้ว เห็นบ่จ้ะพี่น้องว่า เหตุการณ์หรือว่าปัญหาที่เฮาได้ประสบพบเจอมานี่ มันก็บ่ได้เลวร้ายเสมอไป มันสิเป็นไปตามกาลเวลา เฮาบ่ต้องรีบเร่ง บ่ต้องฟ้าวนะจ๊ะ ใจเย็นๆ ถ้าเฮาแก้ปัญหาหรือหาทางออกบ่ได้ก็ควรให้เวลาในการแก้ปัญหานั้นๆ นะจ๊ะ บ่แม่นไปรีบเร่งหรือว่าตัดสินใจเพียงชั่วขณะ อาจจะเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาเนี่ย ตัดสินใจผิด คิดจนมื้อตายนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิเป็นในลักษณะนี้ บ่ว่าไผที่กำลังประสบปัญหาอิหยังอยู่ตอนนี้ มาดามเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะจ๊ะ เวลาเท่านั้นจ้ะที่จะสามารถซ่อยและก็แก้ไขปัญหาต่างๆของเฮา คลี่คลายและก็จางคายหายไปนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับไผหลายๆคน ที่เข้ามารับชม ถ้าผิดพลาดประการใดมาดามเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับคลิปนี้มาดามเองก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า